อ๋อมีไฟด้วยนะ นี่อย่างเท่อย่างเท่นะ ไฟสูงไฟต่ำนะเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วนะฮะ เกือบประสบอุบัติเหตุนะทุกคน อะไรเนี่ยขับรถยังไงวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเบียดโดนเบียด สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม อี ที เอส สอง นั่นเองนะฮะ Euro Truck Simulator นั่นเองนะครับผมนะฮะก็วันนี้เราจะมาขับกระบะซิ่งนะครับผมนะฮะเป็นกระบะคอกนะฮะ ก็เครดิตของคุณช้างนั่นเองนะฮะคันนี้ก็ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook นะฮะของเจ้าของรถนะฮะราคาแค่สองร้อยเองนะทุกคนนะเป็นรถกระบะนะครับผมนะฮะ กระบะตอนเดียวนะครับผมดีอิสุ D max นะฮะวันนี้เราก็มาทำภารกิจนะครับไปส่งกล้วยนั่นเองนะทุกคนนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้นะฮะมีอะไรให้แต่งบ้างนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะฮะ เป็นกำลังใจให้น้าป๊อป สามดี นะฮะในเกม อี ที เอส สอง นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะฮะอันดับแรกนะฮะก่อนคงต้องเป็นกระจังหน้านะฮะเรามาดู ตัวรถก่อนนะฮะอืมเขาเรียกอะไรเนี่ย มีอินเตอร์นะทุกคนนะนี่แต่งมาแล้วนะเครื่องยนต์นะอินเตอร์คูลเลอร์นั่นเองนะฮะ โอเคอันดับแรกเราก็ ชุดด้านหน้าก่อนนะเขาจะมีอะไรบ้างให้มามาบ้างนะฮะ คันนี้ก็เป็นกระจังนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นตัวอันเดิมนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบมี โลโก้สีแดงนะฮะ อันนี้โลโก้แบบ เหมือนลายไทยนะธงชาติไทยเลยนะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นแบบลายแบบ สีรุ้งนั่นเองนะเขาเรียกอะไรวะ <laughs> อันนี้ก็เป็นแถบแดงตัดนะครับผม ผมว่าผมชอบแถบแดงมากกว่านะโอเคเราเลือกคันนี้อันนี้แล้วกันนะฮะ ต่อมานะครับผมเฮ้ยอะไรวะ นะฮะโอเค ต่อมาก็ ตรงนี้ก็จะเป็นฝากระโปรงนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบเจาะทะลุอันนี้เป็นคาร์บอนนะ อันนี้เป็นฝาแบบใสนะทุกคนแล้วฝาใสแล้วก็ ประตูเป็นคาร์บอนนะฮะ มาคู่กันเหรอวะ เดี๋ยวผมขอ นี่เอาเป็นฝากระโปรงคาร์บอนแล้วก็ประตูคาร์บอนแล้วกันนะครับผม โอเคมาส่วนต่อไปนะฮะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ มันขึ้นตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะ ควันดำเหลือเกินนะทุกคน ตัวนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคนนะ หรือว่าเราไม่เห็นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู โอเคไม่เป็นไรทุกคนนะฮะอ่า มาดูอันต่อไปอันนี้เป็นไฟนะทุกคนนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่น สองพันสิบแปด หรือเปล่านะทุกคน อ่ะก็จะมีแค่ประมาณนี้นะฮะ ไฟนะครับผม มาดูชิ้นต่อไปด้านล่างนะครับผมนี่เป็นอ่า กันชนนะฮะ เนี่ยตัวรถสีขาวนะฮะเอ้ยตัวนี้ก็เท่ดีนะเป็นแบบแต่งนะทุกคนนะอ่าเอาเป็นว่าเราเลือกอันนี้แล้วกันนะครับผม โอเคมาดูอันต่อไปนะครับตัวนี้เป็นกระทะล้อนะฮะก็จะมีแค่อันเดียวนะ นะฮะไม่มีอะไรมันเล่นมากนะฮะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ มาส่วนต่อไปทุกคน อืมอันนี้มันอะไรแปลกๆนะ อืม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  อ่ะก็จะเป็นแค่ ของอีซูแล้วกันนะฮะเรื่องอันอื่นไม่ได้นะตรงนี้นะ โอเคมาดูตรงนี้เป็นป้ายทะเบียนนะครับผม อันนี้ผ่านนะไม่ใส่นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะทุกคนนะฮะ นี่ภายในนั่นเองนะ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นชุดแต่งของ พวกเกรดพวกอะไรนะทุกคนนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าเราประมาณนี้แล้วกันนะฮะ นี่ก็เป็นกระจกนะครับผม หืม ไหนไหนไหนไม่มีอะไรเลยผ่านผ่าน โอเค นี่ก็เป็นแคทบาร์ด้านในนะผมมีเสื้อนะฮะแล้วก็ ตัวค้ำตัวค้ำนะเขาเรียกตัวค้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ โอเคประมาณนี้ นี่แต่งหรือยังเอ่ย โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ ตรงไหนที่เป็นกระจกนะฮะ อืม อันนี้เป็นที่จับนะฮะเป็นเลดดำนะฮะมีเลดนี่ดำแล้วก็มี สีขาวนั่นเอง โอเค ประมาณนี้ทุกคนนะฮะกระจกที่ปรับกระจก หายไปแล้วอ่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้ผมได้ลองเล่นก็มีอยู่นะอ่ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับผมนะฮะอันนี้เราไม่ใส่แล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นเบาะนะทุกคน เดี๋ยวผมเป็นสีดำแล้วก็ตัวญี่ปุ่นหนังสือญี่ปุ่นแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นไฟนะไม่ใช่ไม่ไม่ใส่แล้วกันนะ โอเคมาส่วนต่อไปนะทุกคน ด้านหลังนี่ก็ เป็นตู้ทึบนะแรกนะ เป็นคอกนะฮะ แล้วก็คอกสูง คอกเลดนะฮะ คอกลาย ไทเทนะฮะ แล้วก็ ตู้ทึบนะครับผมเอาพอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะเราจะไปขนกล้วยนั่นเองนะฮะวันนี้ โอเค อ่านะฮะ นี่ครับผมกล้วยกล้วยนะฮะส่งกล้วยที่ตลาดไทยนะวันนี้นะ โอเค ในส่วนของด้านหลังนะครับผมมีอะไรให้แต่งบ้างนะมาดูกันมาดูกัน ตรงนี้ ไม่มีให้เลือกนะฮะถ้าเป็นแบบอันเดียวนะฮะ นี่คืออะไรเอ่ย ไม่ค่อยเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนะตรงนี้ <laughs> ด้านหลังนะฮะ มองยากนิดนึงนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันบังนะทุกคนนะ อันนี้ล่ะ อ๋อปลายสีของท่อนะเห็นอยู่ข้างนะข้างล่างนะฮะทุกคน นะฮะโอเค ตัวนี้ล่ะ ช่างมันช่างมัน อันไหนที่ไม่เห็นก็ปล่อยไปนะฮะ อ๋อนี่เป็นสติกเกอร์นั่นเองนะฮะเราขอเอาเป็น D max นี่แล้วกันนะฮะ อันนี้ล่ะ น่าจะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะ อ๋อสติกเกอร์ด้านหลังนี่ทุกคน นี่นะฮะโอ้โห เยอะจัดนะทุกคนนี่นะฮะ มียางอะไหล่ด้วยนะโอ้โหยางอะไหล่แบบออฟโรดเลยทุกคน <laughs> โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราออกไปวิ่งกันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะทุกคน โอเคผมลืมนะเดี๋ยวผม เปลี่ยน พวงมาลัยก่อนเปลี่ยนฝั่งขวานะ <laughs> ในจุดนี้นะครับผมก็จะมีอะไรแต่งบ้างเดี๋ยวลองดูอันนี้ไม่มีอะไรนะแผ่นเพจนะ อันนี้เป็นอ๋อพวงมาลัยทุกคนนี่โอ้โหใช้ได้นะ อืม ตรงไหนนะที่เป็น เปลี่ยนที่คนขับนะทุกคนอันนี้อะไรอะที่ใส่มือถือ ไหนเอ่ย เดี๋ยวผมก็ลืมแล้วนะ ไม่ใช่ เราอยู่ปุ่มนี้นะฮะนี่นะฮะเปลี่ยนตำแหน่งของคนขับนะฮะนี่นะฮะนี่เลยโอเคไปกันเลยฮะ นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ฟังเสียงฟังเสียง เบิ้ลไม่ตัดนะทุกคนนะฮะอือหือมาเจอฝนตกพอดีเลยนะฮะทุกคน วิ่งกล้วยครับวันนี้ ช่วงดึกพอดีเลยนะฮะ นี่ อืมเราจะไปส่งที่ นี่แล้วกันนะทุกคนนะฮะสมมุตินะฮะ โอเคไปกันเลย โอ้โหรถหนักรถหนักออกตัวแบบ ออกตัวแบบฝืดนิดนึงนะทุกคนนะฮะ นี่บอดขออภัยความไม่สะดวกด้วยนะฮะ ฝนตกฝนตก <laughs> โอ้โหควันนี่สุดยอดเลยท่านผู้ชมนะฮะ ดำเมียมดำเมียมนะฮะ นี่ก็เขาจะแถมหมดควันดำมาด้วยนะทุกคนนะฮะ ก็ ไปติดต่อได้เลยนะฮะ ผมทิ้ง Facebook ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมนะใครที่อยากได้หมดไปเล่นนะฮะ ในคืนที่วันที่ฝนตกซะด้วยนะออกงานวันนี้นะฮะ วิ่งถูกเลนเปล่าวะเฮ้ยโอ้โหหลงนะ เราต้องหาแมปที่เป็นไทยๆหน่อยนะไม่ค่อยชิน ระยะทางประมาณ เท่าไหร่วะ มันดูตรงไหนวะเนี่ย หกร้อยโลเหรอโอ้ยทำไมไปไกลจังวะเนี่ย เราอาจจะไปไม่ถึงนะฮะเราก็แค่ประมาณครึ่งทางแล้วกันนะ นี่ใช้พวงมาลัยในการขับนะทุกคนนะฮะก็ จะได้อรรถรสนะครับผม แสงแสง โอ้โหมืดแล้ว อืดนิดหนึ่งอืดนิดหนึ่งนะทุกคนนะ <laughs> โอ้ยมันทุกหนังอืดนะทุกคน นี่ ฝนตกซะด้วยนะ เก้าสิบแล้วเหรอแปดสิบแล้วนะฮะ ผมว่าน่าจะตั้งแบบอั้นลิมิตไว้เปล่า วิ่งได้เท่าไหร่เองเก้าสิบเองเหรอ โอ้โห แย่อยู่นะฮะฝนตกด้วยนะ อือหือตอนนี้ก็จะสองทุ่มนะฮะดูนาฬิกานะฮะ โอ้โหหกร้อยกิโลนี่จะถึงไหมเนี่ยเรา ไม่ค่อยรู้เรื่องแมปเท่าไหร่นะทุกคนนะฮะ <laughs> ก็อาจจะไม่ค่อยแบบ ได้เล่นเท่าไหร่นะ อ่ะมุมมองคนขับนะฮะ มันเปิดปัดน้ำฝนยังไงวะเนี่ยเออ ลองกดมั่วๆดู อ่ะเดี๋ยวผมจอดข้างทางก่อน ดึงเบรกมือก่อนนะทุกคนนะกดตรงไหนว่าปัดน้ำฝนวะเนี่ย ตัวผีเอ้ยโอเคได้แล้วนะฮะทุกคน ไปต่อไปต่อ เปิดกระจกซ้ายขวาด้วยนะทุกคนมองไม่เห็นรถ โอ้โหข้างในรถเสียงยังลั่นนะทุกคน รถวิ่งได้แค่นี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะฮะ สุดที่แปดสิบกิโลเมตรนะทุกคนนะฮะอ่ะลองใส่เกียร์เกียร์ห้าเลย มันลองมาตัดนะได้แค่นี้เองนะทุกคน <laughs> อันนี้ได้ถึงหกเกียร์นะ แต่ว่า อะไรวะนี่เราผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะขออภัยด้วยนะเพราะว่า ไม่รู้มันปรับ limit ยังไงเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะทุกคนลองดูลองดู หาที่จอดก่อน เปิดไฟนะฮะอ๋อมีไฟด้วยนะ นี่อย่างเท่อย่างเท่นะ ไฟสูงไฟต่ำนะเฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วนะฮะ เกือบประสบอุบัติเหตุนะทุกคน อะไรเนี่ยขับรถยังไงวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเบียดโดนเบียด นะฮะอือต้องวิ่งกลางคืนด้วยนะไปส่งตลาดไทยทุกคน นะฮะโอ้โห ต้องชิดซ้ายหรือเปล่าวะรถบรรทุกวะ ชิดขวาเหรอ น่าจะชิดขวาแล้วกันนะทุกคนเฮ้ยโอ้โหแจ่มนะนี่ ทำได้สวยนะครับผมชอบมากเลยนะกระบะนะฮะนี่เราต้องอุดหนุนเรื่อยๆเลยนะฮะ เพราะราคาก็ไม่แพงนะสองร้อยเองทุกคน ไปสนับสนุนกันได้เลยนะฮะเอ้ย เดี๋ยวเราจะจอดแวะปั๊มสักหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าระยะทางนี่หกร้อยกว่าโลนะเราก็มาจากใต้เลยนะ ขึ้นไปที่ตลาดไทยนะฮะ ที่จภูมิปทุมธานีนะ <laughs> ไกลพอสมควรเลยทุกคนนะ เสียงนี่เงียบไปเลยนะทุกคนนะ อ่าฝนหยุดแล้ว กดตัว L นะไฟสูงไฟต่ำนะทุกคน ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ หน้าปัดนี่สุดยอดนะทุกคนนะสวยงามนะขึ้นทุกอัน ถือว่าดีถือว่าดีเลยนะฮะคันนี้ ใครที่ชอบแบบ สายแบบขับรถนะฮะเหมาะเลย ผมเล่นสิบล้อนี่ไม่ค่อยแบบเท่าไหร่น่าสนใจเท่าไหร่นะแต่ผมชอบกระบะมากกว่านะทุกคน ต้องหาปั๊มแวะสักหน่อยนะ แตรก็เป็นแตรแบบเสียงแบบ แต่เสียงรถยนต์นะทุกคนเอ้ยเสียง <laughs> แตรลมหรือเปล่านะ ถ้าใครทราบวิธีแบบปลดล็อกความเร็วนะก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ การขับนี่ถือว่าแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะตอบสนองได้ไวทุกคนนะขับพวงมาลัยนี่ เหมือนขับรถจริงเลยอ่ะ คือมันไม่แบบไม่ไม่แบบว่า ดีเลย์เกินไปนะทุกคนเนี่ย ผมไม่ได้ต่อ ต่อกล้องให้ดูนะถ้าต่อกล้องให้ดูว่ามันตอนผมขยับพวงมาลัยนี่ มันขยับตามเลยนะไม่เกินหนึ่งวิเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจโอ้ย ตำรวจตำรวจ มันทุกเกินด้วยเนี่ย ต้องสับเกียร์บ้างทุกคนนะให้มันแบบมีเสียงอรรถรสบ้างนะ วิ่งยาวไปนี่ วิ่งยาวไปแบบ เสียงมันเงียบเกินไป กระบะคอกนี่ต้องแบบขับซิ่งๆหน่อยนะ โอ้โห อะไรหรอพี่โอ้โหขับมายังไงวะเนี่ย ทางมันแคบนะ <laughs> เราก็ไปเบียดเขา เอ้ยดู เสียง หวีดของท่อนะ จี้ตูดจี้ตูดเป็นไงโอ้โห ถูกทางก็บอกเฮ้ยถูกแล้ว <laughs> เกือบไปผิดทางนะเมื่อสักครู่ ต้องแบบ สับเกียร์เบิ้ลๆบ่อยนะจะได้มีอรรถรสในการเล่นนะทุกคนนะ เหยียบนิ่งไปนี่เงียบกริบเลย ระบบเสียงยังไม่ค่อยแบบสมจริงเท่าไหร่นะฮะก็รอให้ ช่างเขาพัฒนาต่อไปแล้วกันนะฮะ อ่าสับเกียร์ห้าเข้าไป มองไม่ค่อยเห็นนะฮะเวลาไฟมันเหมือนว่า ไฟสูงมันต่ำเกินไปนะ <laughs> น่าจะมีวิธีปรับนะฮะเดี๋ยวแจ้งให้ช่างเขาอัปเดตเนี่ยครับผม แม่ขับมาตั้งไกลยังไม่ถึงปั๊มเลยนะจอดจะจอดแวะพักสักหน่อยแล้วฮะทุกคน มันรอบมันตัดที่ สามพันนะฮะ ไม่แน่ใจเป็นที่อะไรเอ้ยอุ้ย ใครมาเฉียววะ ถึงนี่น่าจะเช้าพอดีนะทุกคนนะ ในรอบสูงนี่เสียงหายไปเลย <laughs> แต่ต้องให้ช่างเขา แก้ต่อไปนะทุกคนนะ ขับมาได้ประมาณสองร้อยโลนะทุกคนนะ เดี๋ยวสักครึ่งทางนะเราจอดแวะนอนสักหน่อยนะไม่ไหวนะทุกคนนะ ผมต้องขับเกียร์ต่ำๆนะฮะจะได้แบบมีเสียง ท่อบ้างนะทุกคน ไม่สมจริงก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะไม่ว่ากันเดี๋ยวค่อยอัปเกรดใหม่นะ โอ้โหมัน มันปิดเลนเลยนะทุกคนนะฮะไปไม่ได้เลย อ่าดูคันนั้นจะไปยังไงอะลองดิลองดิ โธ่เอ้ยเบียดมาก็ไปไม่ได้กัน เจอประกบคู่แบบนี้ก็เรียบร้อยนะทุกคนนะสิบล้อประกบคู่นี่ เรียบร้อยเลยโอ้โหรถแซงตรงนี้เลยนะ จริงผิดกฎหมายนะ <laughs> โอ้ โอ้โห น้องๆอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะ เงียบกริบเลย หึ เสียดายเรื่องรอบเครื่องนิดนึงนะทุกคนนะฮะ เออ ปั๊มอยู่ฝั่งนู้นนะโอ้โห ฝั่งนี้ไม่มีปั๊มเลยโอ้โห สามร้อยกว่าโลแล้วนะทุกคน ไปต่อไปต่อ รถช้าน่าจะวิ่งซ้ายนะถ้าเลนเมืองนอกนะหรือเปล่าวะ รถเรามันหนักว่ะมันอืดๆ <laughs> มันก็วิ่งไปท่วมกันนะซ้ายขวาแซงหมดนะ แม่ปักหมุดไว้ไกลเหลือเกินนะทุกคนนะ หกร้อยโลนะ อ่ะครึ่งทางเดี๋ยวเรามาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวจอดนอนก่อนไม่ไหวนะสามร้อยกิโลแล้วนะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม